ตอนแรกมีเทอร์โบฝั่งเนี้ย3ลูกได้ป่ะถามผม <laughs> ฝั่งนู้นอีก3ลูกได้ไหม <laughs> ผมบอกว่าได้ถ้าจะเอาก็ได้หมดแหละ ดีนะห้ามไว้ก่อน <laughs> ไม่งั้นเทอร์โบโผล่ฝั่งนู้นแล้วเนี่ยแต่งรถไม่มีถูกไม่มีผิดหรอกนะมีถูกมีผิดแหละแต่ว่าไอเนี้ยคือ เดี๋ยววันนี้มาอำลูกค้าหน่อยครับคันนี้ผมว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็นนะ <laughs> ผมจะเล่าให้ฟังครับ <laughs> ตอนแรกก็เก็บห้องเครื่องให้มันตอนแรกก็เดิมๆไปแหละเก็บห้องเครื่องให้มันโล่ง เราก็เอาแนวเราเลยก็คือโล่งๆตามที่เขาบอกครับ สักพักบอกมันโล่งไป <laughs> อยากทำเทอร์โบคู่ ก็ทำเทอร์โบคู่ สักพัก <laughs> เทอร์โบมันน้อยไปอยากได้3ลูก ก็ ทำเทอร์โบให้3ลูกก่อนตอนแรกหม้อน้ำที่เดิมด้วยนะ อยากเอาลงล่าง พอลงล่างเสร็จ ฝั่งนี้เทอร์โบมันอยู่ฝั่งนี้เยอะ ฝั่งนู้นมันโล่งไปตอนแรกไม่มีระบบน้ำมันไม่มีอะไรเลยนะ <laughs> เขาบอกว่ามันโล่งไป กูก็โล่งไปได้ที่ผมทำให้ก็จับระบบน้ำมันขึ้นมาซะ ทำให้มันดูเยอะๆแต่ดีหน่อยในตรงในตัดเนี่ยวางเฉยๆก็ได้ก็ทำเพจไปโอเคมันดูแบบเต็มๆให้ถ่าย <laughs> พอทำฝั่งนี้เสร็จเกิดอะไรขึ้น พี่ครับฝั่งนี้มันโล่งไป <laughs> โอ้ยกูปวดเทศ ไม่มีปัญหากำลังหาเรื่องหาของใส่ให้อยู่นะครับ ตอนแรกไม่ใช่นะตอนแรกมีเทอร์โบฝั่งเนี้ย3ลูกได้ป่ะ ถามผม ฝั่งนู้นอีก3ลูกได้ไหม โอ้กูจะรั่ว กูบอกว่าได้ถ้าจะเอาก็ได้หมดแหละ ดีนะห้ามไว้ก่อน ไม่งั้นเทอร์โบโผล่ฝั่งนู้นแล้วเนี่ย นะครับดีแล้วก็ ฝั่งนี้เขาบอกโล่งไปเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะยัดอะไรลงไปอีกนะครับเดี๋ยวมีลูกเล่นกันรอติดตามได้เลยนะครับก็ ถือว่าอำกันเล่นแซวกันเล่นครับเพราะว่า แต่งรถไม่มีถูกไม่มีผิดหรอกนะมีถูกมีผิดแหละแต่ว่าไอ้นี่คือเจ้าของรถชอบคือจบเลยนะครับมีแนวทางแต่งไปเถอะจบเลยครับแต่ที่บอกมีถูกมีผิดคืออะไรรู้ไหมสมมติว่ารถอีซูซูเนี่ย เราไปเห็นว่าติ๊กเกอร์นิสสันสวยเนี่ยเราติ๊กเกอร์นิสสันมาติดแต่ผมก็ว่ามันก็ไม่ถูกนะไอ้นั่นก็คือมันมีถูกผิดนะครับแต่งรถแต่ว่าไอ้ในส่วนตรงเนี้ยอุปกรณ์ประดับประดาตกแต่งหาอะไรเนี่ยถ้าชอบอะไรก็ใส่ลงไปนะเจ้าของรถมีความสุขนั่นคือที่ตั้งสูงสุดนะครับอยากได้อะไรบอกนะครับเดี๋ยวไม่แน่จะมีเทอร์โบโผล่อีก3ลูกฝั่งนู้นก็ได้นะ